ภาพพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงจักรยานสามล้อน่ารัก ผมก็บันทึกไว้เป็นลายเส้น จุดเด่นคือพระเจ้าอยู่หัว รถทรงนั้นเป็นเครื่องประดับ นะเป็นเครื่องประดับ เป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ ทุกอย่างเป็นรถทรงหมด แต่นี้รถทรงของเราเนี่ยมันต้องมีลายประกอบ ราชรถ ก็ลายประกอบนี้ทำให้ ความเป็นกษัตริย์ ความเป็นรถทรงมากขึ้นกว่าจะเป็นจักรยานเฉยๆรถทรงนี้มีสัญลักษณ์แสดงว่าเป็นของรัชกาลที่ 9 คือเลข 9 ใส่ไปในลายด้วย เขียนภาพนี้โดยใช้ปากกาหมึกดำบนผ้าใบครับ ผ้าใบที่เขียนรูปสีน้ำมันนี่แหละ รูปวาดทั้งหลายต้องมาจากปากกาหมึกดำก่อน ถึงจะทำเป็นสีเป็นอะไรทีหลังเพราะนี่เป็นเรื่องของ เรียกรูปเขียนทั้งหมดเนี่ยรูปลายเส้นสำคัญที่สุด บางภาพเราอยากจะเน้นเส้นนะบางภาพเราจะเอาสีช่วยด้วย ก็เท่านั้นเอง บางทีเราไม่เอาสีเราแต่เส้นคิดว่าเส้นนั้นสมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องเอาสีมาช่วยก็อยู่ได้ ไมเคิลเจโลเคยเขียนไว้นะในหนังสือว่า ความงามคืออะไร ความงามคือ การชำระล้างความเกินจำเป็น เพราะมนุษย์ จะไม่งดงามถ้าไม่ชำระล้างสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าพฤติกรรมหรือว่าจิตใจ ชีวิตคนเหมือนกันความเกินจำเป็นมากเกินไปจนไม่รู้อะไรคือความจำเป็นเดี๋ยวนี้ เนี่ยเรามีอะไรตั้งเยอะหมดอะ จนไม่รู้ชีวิตแท้จริงเรามันจำเป็นตรงไหน เราควรจะใช้อะไร แต่พระเจ้าอยู่หัวได้บอกแล้วว่า พอเพียงนี่แหละจำเป็นที่สุด ประชาชนพอเพียงมีความสุขฉันก็มีความสุข